สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอาจารย์แป๊ะตักกศิลาในรายการโหราหาหุ้นทางช่องตักกศิลาโหราชาแนลรู้จริงเรื่องดวง วันนี้เราจะมาดูดาวเด่นของหุ้นในแต่ละหุ้นมี3ช่วงเวลา ช่วงเวลาที่1ในเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาเป็นเวลาของหุ้นไทยและหุ้นเอเชีย ในช่วงเวลาที่2เป็นช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซียในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา และในช่วงเวลาที่3ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกาเป็นช่วงเวลาของดาวโจนส์ เราจะมาดูช่วงเวลาแรกเป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและหุ้นเอเชีย ในเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาจะมีด้วยกัน 6 หมายเลข หมายเลขแรก หมายเลข 6 หมายเลข 4 หมายเลข 8 หมายเลข 1 หมายเลข 9 และหมายเลข 3 เป็น 6 ตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาดังกล่าว 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ท่านสามารถนำไปใช้ได้ในช่วงเวลานี้นำไปผสมจับคู่กัน หรือผสมกับเลขที่ท่านมีอยู่แล้ว ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ 4 คู่ คู่แรก 68 61 46 และ 36 เป็น 4 คู่ที่ใช้ในช่วงเวลา ของหุ้นไทยและหุ้นเอเชีย ในช่วงเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาท่านสามารถนำไปเป็นคู่มงคลได้ในช่วงเวลาดังกล่าว ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่ 2เป็นช่วงเวลาของ หุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซียในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ดาวเด่นตัวแรก หมายเลข 2 หมายเลข 3 หมายเลข 6 หมายเลข 9 หมายเลข 4และหมายเลข 1 เป็น 6 ตัวแรก ที่จะใช้ในช่วงเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ท่านสามารถนำไปจับคู่ผสมกับเลขของท่านหรือจะนำทั้งหมดนี้มาผสมรวมกัน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ 3 คู่ คู่แรก 2 3 6 2 และ 9 2 เป็น3คู่ที่ใช้ในช่วงเวลา ของหุ้น ยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซียในช่วงเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา และต่อไปเป็นช่วงเวลาที่3เป็นช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือว่าดาวโจนส์ ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา ก็จะมีตัวเด่น5ตัวด้วยกัน ตัวแรกหมายเลข3หมายเลข5หมายเลข7หมายเลข2และหมายเลข1เป็น5ตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา หรือในช่วงเวลาของดาวโจนส์ ท่านสามารถนำไปจับคู่ได้ที่ท่านเห็นสมควรหรือท่านชอบท่านตัวใด ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ2คู่ คู่แรก 35และ 13เป็น2คู่ในช่วงเวลาของ ดาวโจนส์ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา ก็ครบนะครับ3ช่วงเวลาและจะขอประชาสัมพันธ์ท่านใดสนใจที่จะเรียนรู้วิชาโหราหาหุ้น เป็นการหาเลขในเวลามงคลแต่ละช่วงเวลา ท่านสนใจสามารถติดต่อได้ที่ทางโหรา ตักศิลาโหรา และยังสอนวิชาทางด้านโหราศาสตร์และวิชาแขนงต่างๆอีกมากมาย และเปิดสอนวิชาทักษะนำโชค เพื่อนำไปหาตัวเลขเด่นประจำวันและรหัส ATM ได้ตัวท่านเอง เป็นการเปิดสอนฟรี ท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่สถาบันตักศิลาโหราตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ